สบายดีทุกคน ตอนค่ำๆมืดเนี่ย พาทีมงานนี่ไปนำหมูตัว เป็นถูกยิง บางแรงบางค่ำๆ นำผู้เดียว มาท่าน ไปนำต่ออีก ไปทุกคน โอ้ ดอกไม้เนี่ยงามทุกคน นี่ มันเป็นดอกไม้ คำคำหาหกโมง ตะเวนทันจะตก กำลังจะตกตะเวน โอ้ย โอ้ยยาง เปิดสิเหาะ เหาะด้านใหญ่ทุกคน ผู้ตัวแนมเห็นทุกคน ผู้กาแหม ผู้กาแหม ตัวแนมเห็น ไปทางนี้ผู้ตะโก้ ด้านใหญ่ทุกคน โอ้ อันนี้งัว งัวเขามานอนเธอนี่ นี่มันนอนเธอนี่งัว ด้านใหญ่ทุกคน อากาศยามแรงๆยามค่ำหาหกโมง ตอนตะเวนที่ตก บรรยากาศดี วิวคักเด้อทุกคน งาม นี่ล่ะ โอ้ จำไปเจ้าเก่าออก ใส่กระเต อัมเปรีย พี่ พี่มาเบิ่งแต่แต่พี่มา มันไล่ นี่ โอ้ย พี่มาไล่แต่พี่ได้ คน โอ้ย พี่มาละ มันมาแมบ นอนอยู่นี่เว้ย นี่ โอ้ยคน นี่ โอ้ย ถือทุกคน มาตายถือถือถือ ไป ได้มา เห็นมาเลือดมันบ่ เลยมาสิ ไป มันคัน เอาไป อืม อืม ไป ปุ๊บสาวไปที่ปุ่ม มันเห็นตอนนี้มุนไปที่ ไปดู โอ้โห โอ้โห ก็จะนำไปเรื่อยๆ ไปทุกคนไป เห็นบ่เลือดมันบ่ อ๋อ โอ้เลือดทุกคน ไปมึงมัน ความยันยันบ่แท้
มาหล่อนะมาทำเนี่ยมาหล่อ
นี่นี่ที่มึงเลือดมัน โอ้เลือดตกเป็นก้อนเป็นก้อนทุกคน นำมาพี่น้อง โอ้อยู่พี่ยังไร ผ่านไกลมาเบิ่งที่พี่เด้อ ไป พี่ยังรอทุกคนเดือดมันเช้าไปที่ใหม่ๆอยู่ ไป ไปไปยังเช้าไปที่ โอ้พี่พี่ มาพี่แล้วมาพี่แล้วพี่พี่ พี่เลือด โอ้ แดงไปที่ พี่พี่มาพี่ ใส่มาอะไรมาดมกินไปเลย มาพี่มาพี่ เอาหัวโค้ง ยังน้ำ น่าได้หรือเปล่า เนาะ หัวโค้ง หนังน้ำตัวน้ำ เห็นแล้วพี่ ไปเลือดโอ้ตัวเป็นก้อนเป็นก้อนทุกคน โอ้ ดู ตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วคนนี้ ยังดอก น้ำไปโอ้พี่ พี่นะมาพี่มาพี่ มามาไปจากน้ำไปได้น้ำ มันมาพี่ โอ้ พี่มันทูกดินไป โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ว้าทุกคนว่า เลือดแดงบดทิพ กามได้เลือดเรียบร้อยนะปะเนี่ย ตายแถวนี้แหละ บ่ไกลดอก มาพี่มาพี่ พี่นะมาพี่มาพี่ พี่บุปลาไปนี่ พี่ โอ้ พี่มานอนนี่นี่มันไปต่อเลยนี่ นี่ อ๋อถูกเลย โอ้ สักอาทิตย์เลย นี่ จีก็คงหมายนี่มือเป็น โอ้ ไป ไปมาพี่ โอ้ มันมุนมาที่แทนเด็ด โอ้ ว้าวนี่มันล่มอยู่นี่ตัวนึงเลยทุกคน เดือดเลยทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้เดินไปเลยทุกคน มาพี่ทุกคน โอ้ โอ้ ผมน้ำเรือมาสักแถวนี้อีก พอ ตกโคกปนี้บ่ยังบ่ยัง เรียบร้อยแล้วปะนี่เบิ่งมาซีกูมาตัวนี้ โอ้ สายโดดต่ำกูมาตัวนี้ นี่บุญเลือดแดงบ่ที โอ้ไปนี่ เฮ้ยทุกคน ตายแล้วตายแล้วอยู่นี่แล้ว พี่อยู่พี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย พี่
เห็นหรือเปล่า
มานี่แล้ว พี่พี่อยู่พี่
ได้พอ
โอ้มาติดบ่เฮามันนั่งนอนเผาอยู่นี่
มานอนเผา
โอ้
ไปไป กินกิน
ปาบตีมาเถอะ มันเมื่อยครับ นำบ่ทันที่หมู่มาเฮา
เนี่ยดูรอบนี้ก่อน โอ้
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว กามเต็มคน
ใช่ไหมใช่ไหม
เรียบร้อย ไปแล้วที่ ปตีบ่
ไม่ยังเลย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ ไปไปลงลงลง มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วตก ตกจังดีเนาะ
อะไร
อืมทีมงาน สี่ห้าคน อืม
ต้องมันครับ
ตามกันเลยครับ
วิ่งมาเป็น
มาจอดจริง
การนี้นะการการ
ๆเรื่องครับ
เนี่ยไม่เกิน
ต่อ
กรอบน้อยนะเอา ดูริงกันครับ โอ้ เบียร์เจ
นี่
ได้ได้ได้
โอ้คำมือตึงๆนะ หกเจ็ดโมงนะ
เจาะแล้วก็ชอบมาหน่อย
งานเปียนะ งานเปีย
คณะเปลือกนี่เลย
ต่อ
เรื่องหน่อยมอตอนลงมาห้อง มอตอนลง
เฮ้ยอะไรเบิร์นยิงคือกระยองมีไปเลย
ตากุจีเนาะ เนาะแต่ว่าเรียกเรียกเบิร์นเรียกนี้ ทุกเด้อ
แบ่งกันถือเนาะตามที่ชอบ
เพื่อนชอบไม่อีกเรื่องนี้เนี่ย
มาเบื่อเรียกตีมาเป็นเลย
เดอะปริยบเบิร์เลยนะ
ไปไปไป ต่อเลยทุกคน ทีมงาน สามสี่คนห้าคน แบ่งกันถือทุกคน โอ้คำมือตึงๆ เพื่อจะเอารถไถทุกคนไปให้ ใกล้ตึก โอ้ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เล่นขา สอง
มามาทุกคน ที่สิมือได้คืนนี้ ไปถ่ายได้ตอน มาคำมามืดคืนนี้ มันดึกมันเดิน
จุดตีหนึ่ง
ก็เลยไปถ่าย ตอนขัวตอนยัง
เรียงอยู่
โอ้ย
ท่าเรือไปทาง
ผ้าห่อผ้าแตกคืนนี้นอนท้ายฝนตก ฝนตกห้ามคืนนอนเลย อืมกำลังย่างอยู่ กำลังเต็มหินอยู่ เอาทุกคน
บอยบอยไอเธอรัก
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วคลิปนี้ทำนี้ทุกคน คลิปหน้าพบปะกันใหม่สบายดีช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย